ราศีธนู การงานก้าวหน้ามีลาภผล การเงินดี รายได้หลายทาง ความรักดีช่วยเหลือกัน สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีธนูครับ พยากรณ์ดวงรายสัปดาห์กันครับ ช่วงวันที่ 24 ถึง 30 กรกฎาคม 2566 ของชาวลัคนาราศีธนู ก่อนเข้าเนื้อหาขอเชิญชวนชาวลัคนาราศีธนูครับ พิมพ์คอมเมนต์ก่อนนะครับว่า ธนูดวงดีทุกเรื่อง และขอให้คุณรับความเป็นสิริมงคลนั้นตั้งแต่เริ่มต้นรายการกันเลยนะครับ พยากรณ์ของวาสนาการงาน การเงินและดวงความรักครับ ชาวลัคนาราศีธนูครับมีดาวพฤหัสบดีนะครับเป็นดาววาสนาช่วงนี้ก็ยังเป็นราชาโชคนะครับสถิตอยู่ที่เรือนปุตตะ เช่นเดียวกันครับยังมี ความคิดความเห็นหรือว่ามีไฟมากนะครับช่วงนี้อยากจะหยิบจับอะไรทำได้หมดครับมีความสำเร็จรออยู่แล้วนะครับท่านใดที่ ปรารถนาจะมีบุตรก็มีโอกาสสูงนะครับจะสมหวังรวมถึงมีเกณฑ์ได้อภิชาตบุตรด้วยนะครับบุตรที่ดีนะครับ ช่วงนี้ดาวพฤหัสบดียังเป็นดาวเจริญพันธุด้วยนะครับความหมายโดยรวมก็คือ มีความใกล้ชิดที่ดีขึ้นนะครับกับทางครอบครัว สนับสนุนกันดีนะครับถ้าเป็นเกณฑ์เรื่องของการพูดถึงเรื่องของผลประโยชน์หรือว่ามรดกทรัพย์สินคุณก็มีโอกาสสูงนะครับ แต่ถ้ามองเรื่องของการใช้ชีวิตโดยรวมก็คือมีความสัมพันธ์ที่ดีใกล้ชิดกับทาง ลูกหรือว่าหลานอยู่นะท่านใดที่ เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานอยู่ช่วงนี้ก็ถือว่าความสุขดีนะครับส่งเสริมเรื่องของดวงวาสนาของคุณด้วยนะครับดาวพระเกตครับดาวคุ้มภัยก็ยังสถิตอยู่ที่เรือนมรณะครับเป็นความหมายทางที่ดีครับหมายถึงเรื่องทุกการเดินทางคุณมีโชคความสำเร็จอยู่ครับทุกการเดินทางมี โชคลาภแบบฟลุกๆด้วยและหมายความว่าเรื่องของสุขภาพมีเกณฑ์ที่จะดีขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็ดาวพระอาทิตย์ครับเจ้าเรือนสุภะอยู่ที่เรือนมรณะเช่นเดียวกันนะครับถ้าเป็นการเดินทางไกลก็ขอให้ชาวลัคนาราศีธนูต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับรักษากฎวินัยจราจรนะครับแต่ไม่ต้องกังวลครับเพราะว่าดาวพระเกตุก็ยังสถิตร่วมด้วยนะครับจะเป็นความหมายที่ สิ่งร้ายก็จะกลายเป็นดีนะครับสิ่งดีๆก็จะยิ่งขึ้นไปนะครับถือว่าวาสนาเด่นนะครับ แล้วก็ดาวพระจันทร์ครับเจริญมรณะช่วงนี้ก็ย้ายราศีอยู่4ครั้งครับช่วงที่สัมพันธ์กับดาววาสนาช่วงนี้ก็คือวันที่ 25 ถึง 26 ครับ ในช่วงนี้ดาว เจ้าเรือนมรณะนะครับดาวพระจันทร์นะครับมาสถิตอยู่ที่เรือนลาภะนะช่วงนี้ก็มีโอกาสสูงนะถ้าเป็นการเดินทางไกลติดต่อประสานงานทางไกลก็มักจะสำเร็จแล้วก็ได้โชคลาภนะครับ แต่ถ้าท่านใดไม่ได้เดินทางก็ถ้ามองเรื่องของโชคลาภลาภผลก็มีนะครับแต่อาจจะเก็บไว้ไม่ค่อยอยู่ถ้าได้เป็นเงินนะครับก็ แบ่งส่วนหนึ่งบริจาคทำบุญไว้นะครับจะเก็บรักษาหาลาภผลส่วนใหญ่ไว้ได้นะครับ27ถึง29ครับดาวพระจันทร์ย้ายมา อ่อนกำลังสถิตอยู่ที่เรือนวินาศครับเป็นของในทางที่ดีเช่นเดียวกันนะครับมีเกณฑ์เรื่องของ สุขภาพร่างกายนะครับจะดีขึ้นนะครับ ถ้าทำไม่ถูกกับโรคถูกกับดวงช่วงนี้ก็แนะนำไปพบแพทย์พบหมอนะครับมีเกณฑ์ที่จะรักษาแล้วหายนะครับหรือว่าถูกกับโรคถูกกับดวงถูกกับ หมอแล้วก็วิชาโหราศาสตร์นะครับ 29มีผล 30นะ30ถึง31 กรกฎาคมครับช่วงนี้ดาวว่า พระจันทร์มากลุ่ม ลัคนาครับ ช่วงนี้ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีธนูต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับเรื่องของการเดินทางไกลนะครับต้อง รักษากฎวินัยจราจรหมายความรวมถึงว่า เรื่องของการเดินเท้าด้วยนะครับระวังเรื่องของ น้ำนะครับพื้นลื่นพื้นถลายครับแต่โดยรวมมีดาวพระเกตุคุ้มภัยอยู่นะครับเรื่องร้ายก็มีเกณฑ์จะเบาบางลงนะครับมีเรื่องของโชคความสำเร็จด้วยนะครับ ต่อที่ดวงการงานครับชาวลัคนาราศีธนูครับมีดาวพระพุธนะครับซึ่งเป็นเจ้าเรือนการงานช่วงนี้ก็ตั้งแต่ 24 เป็นต้นไปนะครับย้ายราศีแล้วนะครับยกเข้ามาสถิตอยู่ที่เรือนสุภะ เรือนของความก้าวหน้าการพัฒนาตนเองนะครับมีเรื่องของ เกียรติยศชื่อเสียงความสุขสมหวังด้วยถือว่าดีมากนะครับแล้วก็ดาวพระพุธเนี่ยตั้งแต่ 24 เป็นต้นไปเนี่ยจะเป็นตำแหน่งที่เข้มแข็งที่สุดในรอบปีแล้วนะครับการงานของชาวลัคนาราศีธนู จะดีที่สุดแล้วนะครับโดดเด่นเฮงปังที่สุดในรอบปีแล้วก็ ในที่สุดใน 12 ราศีเลยนะครับหน้าที่การงานโดยรวมจากนี้ไปจะดีแล้วนะครับความก้าวหน้าความสำเร็จเป็นของคุณอย่างแน่นอนนะครับตำแหน่งที่เรียกว่าอุจจาวิราชมหาจักรแล้วก็ราชาโชคนะครับจะหยิบจับอะไรมีโอกาสสำเร็จสูงครับ ท่านใดที่เป็นเจ้าของกิจการร้านค้านะครับก็ทุ่มเทในการเปิดกิจการร้านค้านะครับหาลูกค้าได้ง่ายมากครับมีเกณฑ์เรื่องของลูกค้าจะนิยมชมชอบเป็นพิเศษนะครับที่เรียกว่าราชาโชคนะครับซื้อของคุณอุดหนุนสินค้าบริการของคุณเป็นอย่างดีนะครับ ลาภผลโดยรวมนะ ดาวพระศุกร์ครับช่วงนี้สถิตกับ เรือนสุภะนะครับถ้าเป็นการค้าขายก็พยายามเสนอให้กับ ลูกค้ารายใหญ่นะครับหรือว่าลูกค้าประจำก็ได้นะครับท่านใด ทำการค้าการขายโดยเฉพาะกลุ่มของธุรกิจออนไลน์นะครับนอกจาก 24 นี้เป็นต้นไป ดวงเรื่องของการทำมาค้าขายจะโดดเด่นเฮงปังเป็นอย่างที่สุดแล้วนะครับการสังคมโดยรวมครับดาว พระราหูนะครับดาวจุลสาชาครับ ก็ยังเป็นเทวีโชคเช่นเดียวกันนะครับถ้า ช่วงนี้คุณก็จะมีเครดิตพิเศษครับสามารถเจรจาค้าคล่องเป็นอย่างยิ่งนะครับถ้าเป็นการพูดคุยเสนอ สินค้าบริการหรือว่าการประสานงานก็แล้วแต่กับคนอายุน้อยกว่าก็มักได้รับความช่วยเหลือเป็นอย่างดีนะครับ ดาวพระอาทิตย์ครับเจริญสุภาช่วงนี้ก็สถิตอยู่ที่เรือนมรณะนะครับแต่ตำแหน่งดาวเนี่ยเป็นตำแหน่งที่เข้มแข็งเรียกว่าดวงมหาจักรฉะนั้นในการทำงานนะครับ งานไหนมีอุปสรรคงานไหนที่มันติดขัด ขอความช่วยเหลือได้เลยนะครับจากผู้บังคับบัญชาหัวหน้าเจ้านายครับมักจะสนับสนุนช่วยเหลือคุณดีนะครับแล้วก็ดาวพระศุกร์ก็ยังเป็นดาวจุลอริด้วยนะครับมาสถิตอยู่ที่เรือนสุภะถ้ามอง เรื่องของการทำงานนะก็พยายาม รักษา การทำงานให้ดีครับในการสื่อสารประสานงานกับผู้ที่มีอายุมากกว่านะครับมีเกณฑ์อาจจะไม่เข้าใจกันได้นะก็ต้องวางแผนให้ดีครับในการเสนอสินค้าบริการให้กับลูกค้ารายใหญ่นะครับแต่โดยรวมเนี่ย เจ้าเรือนสุภาเข้มแข็งเช่นนี้นะมักได้รับความสนับสนุนหรือว่าช่วยเหลืออยู่แล้วนะครับก็ ขยันทำมาหางานทำมาหาเงินนะครับงานดีอยู่แล้วนะครับดีที่สุดในรอบปีรายได้ก็เข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับ ต่อที่ดวงการเงินเลยนะครับชาวลัคนาราศีธนูครับมีดาวพระเสาร์ครับเจ้าเรือนกดุมภะการเงินโดยรวมก็ยังสถิตเป็นเกษตรครับสถิตที่เรือนสหัชชะด้วยนะครับเป็นการสื่อสารกันที่ดีมีเครดิตมีคำพูดคำจาที่ดีครับท่านใดทำงานการค้าการขายนะเจ้าของธุรกิจส่วนตัวก็แล้วแต่ช่วงนี้ก็วาจาเรียกทรัพย์แน่นอนนะครับการเงินเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับเรื่องของสภาพคล่องโดยรวมก็ถือว่าดีนะครับดาวพระศุกร์ ยังตำแหน่งปกติสถิตอยู่ที่เรือนสุภาช่วงนี้ก็การเงินคล่องตัวแน่นอนครับมีเกณฑ์เรื่องของรายได้พิเศษนะครับจากการทำมาค้าขายโดยเฉพาะการค้าขายออนไลน์ค้าขายทางไกลนะครับกลุ่มโลจิสติกนำเข้าส่งออกช่วงนี้ถือว่ารายได้ดีแน่นอนครับ ส่วนท่านที่ทำงานบริษัทองค์กรโดยรวมรายได้ปกติดีแล้วก็บริหารจัดการให้ดีครับเพราะว่ารายจ่ายควบคุมได้นะครับการเงินก็ดีอยู่แล้วมีเงินเหลือกินเหลือเก็บนะครับเปลี่ยนเป็นทรัพย์สินที่มั่นคงได้ครับ ดวงความรักครับชาวลัคนาราศีธนูครับมีดาวพระพุธครับเจ้าเรือนปัตตนิคู่ครองคนรักนะครับซึ่งนับจากนี้ไปนะครับวันที่ 24 ครับความรักของคุณจะดีเป็นอย่างยิ่งแล้วนะครับเพราะดาวพระพุธเนี่ยสถิตอยู่เรือนสุภะครับท่านใดที่มีครอบครัวมีคนรักอยู่แล้ว สนับสนุนกันดีแน่นอนครับตำแหน่งที่เรียกว่ามหาจักรราชาโชคอุจจวิราชนะความรักเป็นความรักที่ส่งเสริมกันดีทุกเรื่องนะครับเรื่องของดวงชะตาภาพรวมครับส่งเสริมเรื่องของการทำมาหาเงินนะครับการประกอบอาชีพธุรกิจร่วมกันก็ส่งเสริมกันดีครับรายได้เข้ามาแน่นอนนะครับถือว่าดวงสมพงษ์ส่งเสริมกันมากนะครับความรักสดใสแน่นอนครับ ส่วนท่านที่ยังโสดครับดูที่ดาวพระศุกร์นะครับช่วงนี้ก็ยังสถิตอยู่ที่เรือนสุภะนะครับแล้วก็ดาวแห่งรักใหม่ก็อยู่ร่วมกันกับดาวเจ้าเรือนสุภะเช่นเดียวกันนะครับถือว่าชาวลัคนาราศีธนูจะมีเสน่ห์มากนะครับเรียกว่าคู่ดาวพระอังคารดาวพระศุกร์เป็นเรื่องของเสน่ห์แบบน่าเมตตานะครับวาจาเรียกทรัพย์ด้วยมีคนนิยมชมชอบนะครับเปิดใจคุยกันได้นะครับเข้ามาแล้วมีเกณฑ์ที่จะ เข้ากันกับญาติผู้ใหญ่ของกันและกันได้ดีนะครับลอง แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะพัฒนาความสัมพันธ์เรื่องของหน้าที่การงานให้กันและกันด้วยนะครับเปิดใจคุยกันได้ครับ สรุปดวงรายสัปดาห์ครับชาวลัคนาราศีธนูครับการงานนะครับก้าวหน้าแน่นอนครับมีเรื่องของรายได้พิเศษนะครับการเงินก็ดีครับมีเกณฑ์รายได้หลายทางด้วยแล้วก็ความรักครับถือว่าดีมากครับช่วยเหลือกันครับ ท้ายนี้ครับกระผมก็ขอเชิญชวนชาวลัคนาราศีธนูพิมพ์คอมเมนต์นะครับว่า ธนูดวงดีทุกเรื่อง และขอให้คุณดวงดีทุกเรื่องครับการงานก็ดีก้าวหน้าการเงินก็ดีมีทรัพย์สิน ความรักก็ดีโชคลาภก็มีเป็นของคุณ ขอบคุณและสวัสดีครับ